สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาใส่ จอนนะครับ คือว่ามีคนที่หามดแดงนะครับ คนหามดแดงเขาบอกมานะครับ ว่า เจอจอนอยู่แถวนี้นะครับ คงจะถูกจุดนะครับเพราะเมื่อกี้ผม ดูหล่องรอยแล้วครับ ตามลำธารนะครับ ยังมีรอยอยู่ครับ ผมจะดักด้วยกรงครับ แล้วก็มีเหยื่อนะครับ ไข่ไก่กับ ไส้หนูนะครับ การใส่ด้วยกรงมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ใส่ เกิดห้องไปได้มาย้ำนะครับ วันหนึ่ง มันก็บ่เป็นอย่างครับ เขาก็คง มันยังบ่ตายนะครับ แต่สำหรับแห้วนะครับแห้วมัน มันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันครับ คือว่าดีข้อดีของมันก็คือ เวลาเขาเอาไปใส่นะครับ มันพกพาง่ายนะครับ ใส่ในถุงย่ามอย่างไปก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็ เกิดวันหนึ่งเขาไม่ได้มา ยามมันนะครับ เกิดมันเข้านะครับเนาะมันติด มันตายครับ มันก็จะเสียของนะครับ เหม็นมาได้นะครับ
No.
ครับ เดี๋ยวไปดูทำเลที่ใส่เลยครับ ครับผม ผมคิดว่าน่าจะใส่จุดนี้นะครับ มี ปืนกระบงครับกระบง จุดนั้นอาจจะเหมาะครับ ครับเดี๋ยวทำการใส่แล้วครับ ครับ ก่อนอื่นก็ค่อยๆกันนะครับ ไปรู้เล็กๆครับ ไปรู้เล็กๆ เผื่อมาเกี่ยวข้างในนะครับ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการใส่เลย ครับแล้วก็ไข่อีกฟองครับ เคาะไปนี่แล้ว นี่เคาะให้มันแตกเยอะหน่อยนะครับ ครับแล้วก็ปล่อย เอาน้ำข้างในมันออกหน่อยนะครับ เนื้อเนื้อในมันครับ มันมีกลิ่นครับ หล่อตรงนี้ครับ ห่างประมาณหนึ่งซอกครับผม ต่อจากนั้นก็ ใส่หนูครับ เอาทิ้งไว้ตรงนี้ครับ เอาทิ้งไว้ข้างหน้ามันนี่นะครับ มันจะได้มีกลิ่นนะครับ ไว้บนกิ่งไม้ก็ได้ครับ เดี๋ยวกลัวมด มดมันจะมา รบกวนมันนะครับ แค่นี้แล้วครับ จะเป็นอันเสร็จ นะครับ เจาะ เยอะหน่อยนะครับ เผื่อมันมีกลิ่นนะครับแล้วก็เทหน้ามันออกนะครับ บริเทหมดนะครับเทนิดหน่อย ให้มีกลิ่นขาวครับ ครับระยะห่างจากนี่มาหาปากโก้งนะครับผมจะใช้ประมาณหนึ่งซอกนะครับ แล้วก็เหยื่อ ไส้หนูครับตีหล่อนะครับ ก็อยู่ห่างไปอีกหน่อยนะครับ เอาไว้หล่อมันนะครับมีกลิ่น กลิ่นขาวนะครับ พอมาหา พอมันได้กินข้าวของไส้หรือไข่นะครับมันก็จะมาหานะครับ ไส้นี่ถ้าไว้บนกิ่งไม้มันก็ คงกินบ่ได้นะครับ ถ้าตำแบบนี้มันก็อาจจะจะยืดได้อยู่ครับแต่ถ้าต้องไว้สูงๆหน่อยนะครับ มันก็จะ ตะเวนหาครับพอหาเรียบร้อยมันก็มาเจอไข่นะครับ พอกินไข่แล้ว มันก็จะเห็นไข่ในปุ่น กินไข่กินไข่ลูกนี่แล้วมาเข้าไปไปกิน ครับเนี่ยให้กลไกทำงานเลยครับปิดประตูเลยครับ แน่นอนครับบ่เกินสามวันครับ เดี๋ยวจะมายามให้ดูนะครับว่ามัน เข้าเข้าจะได้นะครับ เพราะสูตรนี่ก็ เนี่ยมาก็ได้ตลอดแล้วครับ ก็ฝากคนติดบ่ได้ติดตามนะครับให้กดติดตามให้จิมนะครับเพื่อจะไม่ได้ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะมาย้ำให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ผมต้องหาอะไรมาบังๆนะครับ บังสายตามนุษย์ครับ <laughs> สายตาคนหากินนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเอาไปก่อน ครับเดี๋ยวผมไปใส่หลังที่สองก่อนนะครับ ครับผมหลังที่สองก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ หาใบไม้มาปกปิดอะไรอย่างนี้หน่อยครับ บริใส่เยอะเกินนะครับเดี๋ยวมันผิดสังเกตนะครับ ครับไข่ก็อยู่ตรงนี้ครับ สำหรับไส้นะครับ ไส้หนูนะครับ ครับผมจะห้อยกิ่งไม้ไว้ครับ ให้กินมาช่วยไปไกลๆนะครับ เดี๋ยวอีกสองสามวันนี้ น้าชิดคิดว่านะครับต้องมีคลิปได้ตั๋วให้ ลงได้ดูแน่นอนนะครับ จะได้กระฝากกดติดตามจำนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ